เอาละครับ กลับมาสู่ช่วงที่ สอง กับ Your TV นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องของแฟชั่นดีไซน์จากนักศึกษากลุ่มนี้นะทั้ง สี่ คน นิก นูฟางแล้วก็ปริมนะครับ เมื่อกี้เราคุยกันไปว่าการเรียนแฟชั่นเนี่ย มันเหมือนจะสนุกแล้วก็ใครๆก็เรียนได้นะ แต่จากการเล่นเกมมา สาม ปีนะ Survivor จาก แปดสิบ คนเหลือเท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดคน
ยี่สิบแปดคน
ยี่สิบแปด คนมันน้อยมาก เมื่อกี้นะนิกบอกว่ามันมีผลงานมาทดสอบเราตลอดเวลา นั่นแปลว่าเราต้องทำชุดตั้งแต่ปีหนึ่งเลยหรือเปล่า
ใช่ใช่
อ่าฮะแล้วทำเป็นแล้วอะครับตอนอยู่ปีหนึ่ง
พี่ยังจะมีรุ่นพี่ช่วยเนาะเข้ามาดูให้
อ่าฮะ
อืม
แต่ตอนตอนเราไม่มีแต่ก็จะมีรุ่นพี่แบบมาดูมีอาจารย์มาดูให้ทีนึง
อ่าฮะ
ให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ
เหมือนกับเราเสนอความคิดไปแล้วถ้าแบบเหมือนกับเราเป็นความคิดดิบๆที่ยังไม่ได้รับความรู้หรือการกลั่นกรองใช่ไหมครับเขาก็จะเป็นคนให้คำแนะนำหรือว่าอย่างงู้นดีไหมอย่างงี้ดีไหมปรับออกมาจนเป็นผลงานอย่างเงี้ยครับ
ครับ อือฮึปีหนึ่งผลงานปีหนึ่งกับผลงานตอนปีสามตอนนี้มีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
มาก
มีความใส่เข้ามีความเป็นตัวเองเข้าไปที่สุด่
ใช
ค่ะ
คือที่สุด
มากที่สุด
มากฟังบอกเลยว่ามาก
ที่สุด
มาก
เพราะว่ามันแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลย
คือมัน
ใช่
ใช่ครับ
มันเป็นความคิดของตัวเองล้วนๆเนี่ยค่ะอืม
ใช่ครับ
อืมอย่างตอนปีหนึ่งนี้ออกมาลักษณะไหนครับสมมติว่า
เป็นเป็นงานกลุ่ม
เป็นกลุ่ม
งานกลุ่ม
งานกลุ่มนั่นแปลว่าหนึ่งชุดอาจจะ
อืม
สามคน
ผลงานของทุกคนช่วยกัน
ใช
ใช่
ใช่ครับ
่
อ่าฮะ
แล้วเรื่องของสไตล์เงี้ยมันแบบ
ใช่
มันไม่มีใครผิดแต่ในเมื่อสไตล์เธอกับ
มันอามัน
อืม
สไตล์ฉันไม่ตรงกันมัน
ใช
มันไม่เหมือนกัน
จะหาจุดตรงกลาง่ยากมากระหว่างความเป็นแชร์ระหว่างชุดเนี้ยเนี่ยครับมันเป็น
อ่า อย่างนี้ก็แปลว่าผลงานตอนปีสามน่าจะทำได้ง่ายกว่าตอนปีหนึ่งหรือเปล่า
จะว่าง่าย
มัน
อิสระมันเยอะขึ้น
กว่ามันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่า
ใช่ใช่
อ่าฮะ
เราต้องเริ่มคิดเราต้องเริ่มคิดตั้งแต่จุดแรกจนถึงจุดสุดท้ายเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ง่ายทั้งหมดมันมันจะง่ายในส่วนของกระบวนการทำงานที่เราตกลงกับตัวเองเราต
หลายขั้นตอนอะ
ครับ
ัดสินใจแล้วก็ต่อสู้กับตัวเองแต่ว่าในส่วนของปีหนึ่งมันจะเป็นงานกลุ่มอะครับ
อ่าฮะ
แล้วแบบเรื่องเสื้อผ้าหรือว่าแฟชั่นอย่างเงี้ยอย่างที่เพื่อนบอกก็คือว่าแต่ละคนจะมีสไตล์ไม่เหมือนกันแล้วสไตล์ของแต่ละคนน่ะมันไม่มีผิดไม่มีถูกถูกไหมครับดังนั้น
อ่า อือฮึ
แบบมันจะหาจุดที่ลงตัวกันได้ยาก เพราะฉะนั้นความแตกต่างของความยากง่ายมันก็เลยไม่เหมือนกันตรงนี้
ปีหนึ่งปีสองนี่เหมือนกับเป็นการซ้อม warm up ก่อน
แต่ว่าปีสองก็เริ่มแล้วครับปีสอง
แยบๆมา เริ่มแล้ว
เริ่มที่จะได้คิดเองแล้ว
เริ่มลงสนามแล้ว มาปีสามปุ๊บลงสนามจริงแล้ว
ใช่
อ่าฮะเอาละวันนี้นะครับเรามีภาพผลงานล่าสุดจากทั้งสี่คนมาโชว์ให้ดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูทีละผลงานกันเลยนะครับเริ่มจากของใครก่อนดีฮะมีใครอยาก present เป็นพิเศษหรือเปล่าอ่ะอันนี้ก่อนของใครเอ่ย
ของโน
ของ
ของนูฮะอันนี้เป็นโรบอคอปหรือไงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็น <laughs> เขาเป็นเขาทีมทีมที่อาจารย์ตั้งมาคือจุดเสื่อมของกรุงเทพ
อะไรเอ่ย จุดเสียงกรุงเทพ
ใช่ของหนูก็เลยเลือกมาเป็นเด็กแว้น
อ๋อนี่คือแว้นเหรอเป็นแว้น
เด็กแว้นแล้วคืออาจารย์อะให้ไปถ่ายรูปแบบว่าเกี่ยวกับเด็กแว้นมันมีอะไรบ้าง
อ่า ครับ
ก็คือได้รูปมาคือเป็นรูปมอเตอร์ไซค์
อ่าฮะ
อาจารย์ก็เลยเลือกรูปนี้รูปเป็นเป็นรูปมอเตอร์ไซค์เขาเลยแบบว่าให้รูปเนี้ยไปแล้วแบบว่าให้ไปออกแบบชุดมา
อือฮึ
เอาแบบ silhouette แบบเออเขาเรียกว่าอะไรกรอบของรูปอะว่าเป็นส่วนไหนของรูปอะไรเงี้ยมาออกแบบชุดก็เลยทำออกมาเป็นแบบนี้
คือถ้าเกิดว่าบอกคนทั่วไปอย่างบอกผมเองเนี่ยนะครับว่าให้ดูมอเตอร์ไซค์แล้วไปออกแบบเสื้อผ้ามาเนี่ย ผมไปไม่ถูกเลยนะ <laughs> อันนี้คือเป็นยังไงบ้างครับ เกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์ยังไงลองอธิบายหน่อย
ก็จากแขนเลย
อ่าฮะ
ก็จะเป็นตรงแขนมันจะเป็นอ่าเขาเรียกตรงไหนอะเอาตรงกระโปรงก่อนแล้วกัน
ไหล่ อ่ากระโปรงโอเคสีแดงกระโปรงกระโปรง
กระโปรงดีกว่า กระโปรงจะเป็นตรงท้องท้องมอไซค์เห็นปะคะท้องมอไซค์ที่มันเป็นโป่งๆอะ
ครับ อ๋อเป็นเครื่องยนต์ตรงนั้นนะนะ
ใช่
ถังอ่าฮะ
เป็นสีแดง
ครับ
แล้วจะเป็นลายข้างล่างที่มันเป็นลายของเหมือน Honda
อ่าฮะ
ก็ซื้อสติกเกอร์
โอ้นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าด้วยนะมีการบ่งบอกยี่ห้อด้วย
ใช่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 ฮอนด้า
อ่าฮะ โอเค
เออส่วนตรงสีเทานั้นก็จะเป็นไอ้ตรงข้างหน้าค่ะ ที่มันเป็นเหล็กๆอ่ะ
เออ
เออสีเงินอย่างนั้น
โอเคครับ
ส่วนตัวข้างในมันจะเป็นสีดำเอ่อตรงช่วงเครื่องอะค่ะเครื่องเครื่องยนต์อืม
เครื่องยนต์กลไกทั้งหลายแหล่อ่าฮะขึ้นมาตรงไหล่บ้างสีแดงตรงนี้เป็นเหมือนกับยูนิฟอร์มวินมอเตอร์ไซค์ไหมหรือว่าไง
ไม่ใช่ตรงข้างๆค่ะข้างๆรถมอเตอร์ไซค์ค่ะข้างๆมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่เกี่ยวนะ อ่าฮะ ครับอ่านี่คือภาพเต็มๆแล้วก็มีหมวกกันน็อกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าฮะ
ตอนแรกอะไม่มีหมวกกันน็อกพอไปส่งอาจารย์ปุ๊บอาจารย์บอกว่าขอหมวกกันน็อกละกัน
เป็นไงฮะตอนนั้นตะลึงไหมแบบเฮ้ยมาใส่หมวกกันน็อกในสยามงี้เหรอ
เอามาเอาหมวกกันน็อกมาละกันเหมือนเด็กแว้นชัวร์
อ่าฮะ อ่า
จัดให้อาจารย์เลย
อ่าฮะ
ก็เลยอย่างนี้เลยค่ะ
ออกมาเป็นรูปภาพนี้มีชื่อไหมผลงานนี้
อืม
อ่ะตั้งสดเลยแล้วกัน
ตั้งอะไรวะอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกัน
<laughs> มีไหมมีไหม
แว้แก๊งละกัน
แวแก๊งมาจากคำว่า
เด็กแว้นแก๊งเด็กแว้น
เด็กแว้นแก๊งเด็กแว้นนะอ๋อที่ด้านล่างตรงกระโปรงสีเทาที่ว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าฮะนี่ก็คือผลงานของนูนะฮะอันนี้เป็นการออกแบบผลงานอย่างอิสระ
ใช่ค่ะ
ผ่านธีมที่อาจารย์ให้มา
ใช่
อ่าฮะถือว่าพอใจกับผลงานนี้ไหมหนู
พอใจค่ะ
ในแง่ที่ว่า
เพราะว่ามันดูเหมือนของจริงมากแล้วก็แบบว่าเพื่อนๆก็บอกว่าเออเหมือนมากเลยเหมือนในสเก็ตมากอะ
อ่าฮะ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออพอใจเป็นความคิดของตัวเองด้วย
อ่าฮะ โอเค อ่าฮะนี่คือเราได้ทำเองทั้งหมดครั้งแรก
ใช่
เอาล่ะไปดูของคนต่อไปบ้างแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือผลงานอะไรนะแกแว้น
แวะแก๊ง
แวะแกง
แวแก๊งเออแวแก๊งจากนูนะครับอ้าวไปดูผลงานต่อไปกันครับมีของใครมาต่อมีมอไซค์ไปแล้วนะอ่าละมาแล้วภาพนู้นของใครฮะ
อืม ของฟางค่ะ
ของฟางเองอันนี้เป็นชุดว่ายน้ำหรือว่าอะไร
ใช่
ชุด
อ่ะ
ไม่ใช่
นี้เลย
เออเออ
Inspiration มาจากเอ่อสลัมอะค่ะ
สลัมเหรอฮะ
จุดเสื่อมของกรุงเทพ
เออเดี๋ยวนะโทษนะทุกคนได้ธีมเหมือนกัน
แต่ทอนมาเป็นแบบ
เหมือนกันหมด
จุดเสริมของกรุงเทพครับอันนี้เป็นมอไซค์ไปละของฟางเป็น
อืม ใช่ นี่เป็นสลัม
ครับ
ใช่ แล้วก็ชุดเนี่ยจะเอาลายสังกะสี
อือฮึ
อืม ลายสังกะสีอะไรมาใช้มาใช้ใน
แบบแบบที่อยู่ด้านหลังใช่ไหม
ค่ะข้างในอะค่ะ
เออเออเออ
ข้างในเป็นลายสังกะสี แล้วก็จะจะออกแบบชุดให้มาแบบเหมือนปิดหน้าปิดตาแบบมีความอึดอัด
ครับ
เวลาชุมชนน่ะค่ะ มันอยู่กันแบบแออัดไง
อือฮะ
เราอยากสื่อมาว่า เออ มันรู้สึกอึดอัดอะ
ครับ
อืม ค่ะ
สีที่ใช้มีความหมายไหม
สิ่งที่ใช้มี คือถ้าเห็นรูป Inspiration มันจะตรงมากเลย เพราะว่าเราจะตัดทอนมาจากในรูป
อ่าฮะ
ค่ะ มันจะเป็นไอ้สีน้ำตาลเนี่ยเป็นลายเย็บ ไอ้ข้างบนที่เป็นลาย เอ่อ เย็บเป็นเย็บสเกิร์ตอะ
เป็นเป็นริ้วๆเป็นอ่าอ่าอ่า
อืม ก็เอามาจากลายไม้ของ เอ่อบ้านในสลัมใช่
พวกบ้านที่เขาอยู่ใช่ไหมอ่าฮะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดดูแล้วผมว่าผมได้ความรู้สึกเหมือนกับพวกเอ่อภาพยนตร์เรื่อง The Matrix ที่มันจะเป็นเหมือนกับชุดของคนที่มันอพยพอะ
อา ๆ
ที่เป็นแบบว่าไร้หัวนอนปลายเท้า
อืม
อ่าฮะ
ดูดู
คือเอาผ้ามาคลุมคลุม
อารมณ์อารมณ์
อารมณ์
อารมณ์
ไปในทิศทาง
ประมาณนั้น
นั้นนะ
เดียวกัน
ใช
อ่าฮะ
่
อันนี้คือภาพเดียวกับชุดเดียวกับที่อยู่ด้านหลังหรือเปล่า
ชุดเดียวกันค่ะแต่ว่า
ที่เรามาโชว์นี้ชุดนี้เลยถูกไหม
ต้องมีหัวด้วย ใช่
อ่าฮะอ๋อจริงๆต้องมีหัวด้วย
ใช่
เป็นคอนเซ็ปต์หมวกกันน็อกเหมือนเหมือนหนูป่ะ
ไม่ไม่ ไม่เหมือน
<laughs> ไม่เหมือนถูกไหม
ไม่เหมือนค่ะ
อ่าฮะ
ที่เอา ที่เอามา ห ใน ไอ้ ไอ้ <tsk> เหล็กที่อยู่บนหัว
อ่า
ก็คืออย่างที่บอกอยากให้มัน
เป็นเสาอากาศ
อยากให้มันดูอึดอัด อยากให้ดูมันดูแบบ
อ่า เป็นสลับ
ปิด ๆ เออ สลัม
อ่า
ๆ
ครับผมเอาละอันนี้คือของนูนี่คือภาพที่อ่าของ
อืม ของฟางค่ะ
ฟาง นะฮะอันนี้คือที่อยู่บนแคทวอล์กแล้ว
ใช
นะครับ
่
ผมว่ามันออกมาดูดีนะแต่ละคน
ใช่
ดูใช้ได้เลยนะเอาล่ะไปดูภาพต่อไปกันบ้างครับสองคนไปแล้วนะนูกับฟางครับมาดูของด้านหลังของผมบ้างดีไหมอันนี้ของใครเอ่ย
ค่ะ
ริม
เป็น
ของเบรนของเบรน
อันนี้ของใคร
ของนิกก่อน
ของนี้
อ่ะอันนี้ของใครนี่ของใครด้านหลัง
นี่ของนี้
อันนี้ของอันนี้ของปริน
อันนี้ของเบรนฮะโอเคอ่ะตามภาพแล้วกันตามภาพตามภาพนี้ของ
ของนี้ของ
ของนี้ครับของนี้ครับอันนี้ธีมเดียวกัน
ใช่ Legend of Bangkok ครับ
แต่ความรู้สึกนี้คนละอย่างเลยนะ
ใช่ครับ
อ่ะโชว์หน่อยสิ
ด้วยความที่ไอ้ชุดเนี้ยครับมันได้ทีมมาจากนกพิราบที่สนามหลวง
อ่าฮะ
อ่าคือรูปเนี้ยที่เลือกมาเพราะว่า feel มันได้เลยคือความเวลานกพิราบเขาบินปุ๊บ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 ขึ้นมาเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่มากและดูน่ากลัวสถานการณ์คือรูปเนี้ยก็อยากให้นางแบบสื่ออารมณ์ของกระโปรงมันได้มากที่สุดก็คือการสะบัดกระโปรงถ้าไปอีกรูปนึงจะเห็นชัดมากว่ากระโปรงมันพลิ้วมากครับแล้วตรงลายผ้าตรงเสื้อเนี่ยครับก็ถูกออกแบบมาจากตัวนกเองอะครับเนี่ยครับอยู่รูปนี้
อ่า อ่าฮะ ตรงไหนของนกครับ
คือทั้งตัวนกอะครับเอาออกแบบใหม่เพื่อให้เป็นลายผ้าและเลือกสีสีที่เป็นสีดำเนี่ยก็อยากให้เห็นถึงเข้ากับธีมคืออ่าจุดเสื่อมของเทพอีกทีหนึ่งอะครับให้เป็น
อ่าฮะ
เอช วัน เอ็น วัน
ภาพนี้ที่เป็นกระโปรงปลิวๆนี่คือจงใจให้เป็นเป็นลมหรือว่ามีโครงลวดอยู่ข้างในฮะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นถ้าถ่ายจริงอาจจะเป็นการสะบัด
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ครับผมแต่แปลว่าแปลว่ากระโปรงจะยาวแล้วก็พลิ้วมาก
ยาวมากใช่ครับ
อ่าฮะพอพอพอนี้พูดว่านี่คือนกพิราบเนี่ยผมว่าผมเห็นเลยนะ <clears throat> ผมเห็นความรู้สึกของนกพิราบเวลามันบินขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ทำไมถึงว่านกพิราบเป็นจุดเสื่อมครับ
ก็คือด้วยความมีช่วงหนึ่งที่เขาจับไปจับไปที่อื่น
อ่าใช่
คือหนึ่งเป็นทำให้วิวของสวนหลวงมันเอ้ยวิวของสนามหลวงมันใช่ใช่แล้วก็มีเรื่องของ
ทัศนียภาพนู่นนี่นั่นนะ
เอช วัน เอ็น วัน ที่เป็นอ่าไข้หวัดเข้ามาด้วยอะครับ
ครับ อ่า นั่นแปลว่าที่ใช้สีดำเนี่ยคือสื่อถึงเชื้อโรคที่อาจจะมีแฝงอยู่
ใช่ครับ
นั่นแปลว่าชุดนี้ห้ามยาวแล้วก็พริ้วมาก
ยาวมากใช่ครับ
อ่าฮะพอพอพอนี้พูดว่านี่คือนกพิราบเนี่ย ผมว่าผมเห็นเลยนะ ผมเห็นความรู้สึกของนกพิราบเวลามันบินขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ทำไมถึงว่านกพิราบเป็นจุดเสื่อมครับ
ก็คือด้วยความมีช่วงหนึ่งที่เขาจับไปจับไปที่อื่น
อ่าใช่
คือหนึ่งเป็นทำให้วิวของสวนหลวงมันเอ้ยวิวของสนามหลวงมันใช่ใช่แล้วก็มีเรื่องของ
ทัศนียภาพนู่นนี่นั่นนะ
เอช วัน เอ็น วัน ที่เป็น มันจะยิ่งใหญ่มากและดูน่ากลัวสถานการณ์คือรูปนี้ก็อยากให้นำแบบสื่ออารมณ์ของกระโปรงไม่ได้มากที่สุดคือการสะบัดกระโปรง
อ่า
ถ้าไปอีกรูปนึงจะเห็นชัดมากว่ากระโปรงมันพลิ้วมากครับ แล้วตรงลายผ้าตรงเสื้อเนี่ยครับก็ถูกออกแบบมาจากตัวนกเองครับ
อ่า
เนี่ยครับอยู่รูปนี้
ตรงไหนของนกครับ
คือทั้งตัวนกครับเอาออกแบบใหม่เพื่อให้เป็นลายผ้าและเลือกสีสีที่เป็นสีดำเนี่ยก็อยากให้เห็นถึงเข้ากับธีมคือจุดเสื่อมของเทพอีกทีหนึ่งครับให้เป็น
อ่าฮะ
เอช วัน เอ็น วัน
ภาพนี้ที่เป็นกระโปรงปลิวๆนี่คือจงใจให้เป็นเป็นลมหรือว่ามีโครงลวดอยู่ข้างในฮะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นถ้าถ่ายจริงอาจจะเป็นการสะบัด
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ครับผมแต่แปลว่าแปลว่ากระโปรงจะยาวแล้วก็พริ้วมาก
ยาวมากใช่ครับ
อ่าฮะพอพอพอนี้พูดว่านี่คือนกพิราบเนี่ย ผมว่าผมเห็นเลยนะ ผมเห็นความรู้สึกของนกพิราบเวลามันบินขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ทำไมถึงว่านกพิราบเป็นจุดเสื่อมครับ
ก็คือด้วยความมีช่วงหนึ่งที่เขาจับไปจับไปที่อื่น
อ่าใช่
คือหนึ่งเป็นทำให้วิวของสวนหลวงมันเอ้ยวิวของสนามหลวงมันใช่ใช่แล้วก็มีเรื่องของ
ทัศนียภาพนู่นนี่นั่นนะ
เอช วัน เอ็น วัน ที่เป็น
ครับ
ไข้หวัดเข้ามาด้วยอะครับ
อ่านั่นแปลว่าที่ใช้สีดำเนี่ยคือสื่อถึงเชื้อโรคที่อาจจะมีแฝงอยู่
ใช่ครับ
นั่นแปลว่าชุดนี้ห้ามใส่นะ <laughs> มีเชื้อโรคแฝงอยู่นะครับล้อเล่นนะอันนี้คือใช้เหมือนกับด้านลบมาทำให้ดูยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เออสามคนที่ดูมานี้ไม่เหมือนกันเลยนะ อันนึงจะดูแบบว่าโปร่งเบา อันนึงจะดูเป็นแบบว่ายุ่งเหยิงยุ่งเหยิง ดูอบอุ่นดูเอออึดอัด อีกคนนึงจะดูยิ่งใหญ่อลังการ เอาล่ะมาถึงคนสุดท้ายบ้าง ปรินครับ ปรินคือชุดที่เอามาโชว์ในห้องส่งวันนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
ชุดนี้เลยนะฮะ ชุดนี้ภายใต้ธีมเดียวกัน
ใช่ครับคือจุดสองของกรุงเทพคือชุดนี้
ชื่อว่า
Expressway for Life ครับ ก็คือได้ inspiration มาจากทางด่วนครับ
ทางด่วนนะฮะ
อืมใช่ครับ
ที่เพิ่งขึ้นราคาไปเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเสริมเหมือนกัน
เออเออเออ ครับ
หลาย ๆ คนแบบว่าอาจจะแบบสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเลือก inspire ที่เป็นทางด่วน แบบทั้ง ๆ ที่ทางด่วนน่ะเป็นตัวบ่งถึงความเจริญใช่ไหมครับ
ใช่เพราะชื่อมันคือทางยกระดับ
แต่
ถูกไหม
ใช่ครับแต่ว่ามันยกระดับเพียงทางด้านวัตถุแต่ไม่ใช่จิตใจครับ
เออ ครับ เออ
ก็คือว่าทางด่วน ไม่ไม่ว่าทางด่วนจะตัดผ่านไปที่ไหนอ่ะ มันก็จะมีคนที่ได้รับผลกระทบจากทางด่วน
เช่น
ตรงนั้นด้วย เช่นการเวนคืนที่ดิน
อ่าฮะ
การบดบังทัศนียภาพ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะคน มันรวมไปถึงอ่าธรรมชาติที่เป็นผู้สร้างมนุษย์เอง ถ้ามนุษย์ไม่รู้จักที่จะเคารพธรรมชาติ แบบสักวันหนึ่งมนุษย์ก็ต้องเป็นคนที่แพ้ไปเองถูกไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงนี้ก็ได้ใช้สีแล้วก็ลายเส้นนะครับ ก็คือเราจะไม่ไม่ใช้ลายผ้าครับ ก็คือจะใช้การ
ครับ
เล่น layer ของผ้าชีฟองให้เกิดเส้นขึ้นมาเหมือนกับเราถ่ายภาพอ่า
อา
ตัว อ่า
คือ คือเวลาผมดูไกล ๆ แล้วผมรู้สึกเหมือนเวลาเห็นพวกทางด่วน ทางโค้งเยอะ
ใช่ครับแต่ว่า
ๆอะไรเงี้ยเลยนะ
เราเราถ่ายภาพจากมุมบน
อะฮะ
นะครับ ก็คือการทับซ้อนไปมา
ครับ
อย่างอย่างที่บอกในตอนแรกนะครับ ก็คือว่ามันเป็นการยกระดับทางด้านวัตถุไม่ใช่จิตใจก็คือ คนที่จะสามารถใช้ทางด่วนได้
อือฮึ
ก็คือคนที่มีเงินถูกเปล่าครับ
เท่านั้น
ใช่มีมีรถมีเงินเท่านั้น
อะฮะ
แล้วถ้าคุณน่ะ เลือกที่จะแก้ปัญหาในจุดที่เป็นแบบว่า เลือกใช้รถให้มันน้อยลงอะครับ
อะฮะ
เพื่อที่จะ ยอมที่จะทำให้โลกใบเนี้ย
ครับ
มีมลพิษน้อยลงอะ มันจะดีกว่าไหม นี่แหละคือจุดเสื่อมที่ว่าเนี่ยมันคือจุดเสื่อมทางจิตใจ
อือฮึ ที่สะท้อนมาผ่านชุด ชุดนี้
ใช่ครับ ชุดนี้ออกแบบมาให้ปิดตรงนี้ครับ
นะครับ
ปิดบริเวณที่หายแบบหลาย ๆ คนน่ะจะถามมากเลยว่าแล้วนี่มันจะหายใจออกไหม
อะ ฮะ อา นั่นน่ะสิ
ก็ใช่ก็คือถ้าบ้านคุณน่ะมีทางด่วนตัดผ่านเนี่ยคุณจะหายใจออกหรือเปล่า
คุณหายใจไม่ออกแน่นอน
ใช่ครับ
อะฮะ
แล้ว feel ของนางแบบตรงนี้ก็คือเหมือนกับ คล้าย ๆ แบบรถที่มันวิ่งไปข้างหน้าอะครับ
อือฮึ
ใช่ ก็จะมีการพลิ้วไหว
เอาละครับเพื่อน ๆ ครับ ไม่น่าเชื่อว่าแค่ชุดแฟชั่น หนึ่ง ชุดจะอธิบายเรื่องราวต่าง ๆ ให้เราได้รู้มากถึงเพียงนี้นะครับ นี่ก็คือความสามารถของพวกเราทั้ง สี่ คนแล้วก็พลังของแฟชั่นนั่นเองครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้ง สี่ คนมาก ๆ นะครับ ที่มาพูดเรื่องราวของแฟชั่นให้เราได้รู้จักมากขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าใจงานมากขึ้น ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของ Your TV ของเราในวันนี้นะครับ ใครจะไปรู้ครับว่าแฟชั่นจะมีพลังและทรงคุณค่าได้ถึงขนาดนี้ครับ คราวหน้า Your TV จะมีอะไรอย่าลืมติดตามกันก็แล้วกันนะครับ ส่วน address ด้านล่างตรงนี้ครับ รอคุณให้มาส่งคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกับเราอยู่นะครับ และอย่าลืม Facebook ของเราด้วยครับ search เข้าไปได้เลย Your TV Mango ครับ วันนี้หมดเวลาเวลาหมดแล้วนะครับ พัตโตและทีมงาน Your TV ทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ